ใช้ต้นทุนเพียง 50 บาทครับ แต่สามารถทำเกษตร เลี้ยงสัตว์เลี้ยง ไก่เหวินชาง และไก่สายพันธุ์อื่นๆ รวมไปถึงเป็ดกว่า 500 ตัวได้อย่างไร พาเพื่อนๆไปฟังแนวคิดของพี่เพทายครับ เกษตรกรวัย 67 ปีนะครับ โดยใช้เศษอาหารในท้องถิ่น เป็นวิธีการที่ไม่เพียงเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และยังส่งเสริมการทำเกษตรแบบยั่งยืน และลดต้นทุนได้อย่างมากครับ ที่สำคัญครับ หลังจากพี่เพทายได้รับไก่เหวินชาง ไปนะครับ เลี้ยงไก่แบบไม่สูญเสียเลยสักตัว มาดูกันนะครับว่ากระบวนการของพี่เพทายนั้นเป็นอย่างไรครับ พี่เพทายสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับพี่เพทายช่วยแนะนำตัวเองหน่อยครับ ปัจจุบันพี่เพทายเป็นเกษตรกรทำเกี่ยวกับอะไรงานเกษตรอยู่ครับ
ลงทุนไป20,000
ครับ
เชื่อไหมลงทุนไป20,000เนี่ยหมากัดใช่ไหม
กัดไก่กัดเป็ดอย่างนี้เหรอครับพี่
ใช่หมากัดตายเกลื่อนเลยกำลังไปได้ดีเลยหมากัดเกือบหมดเลย
อ๋อ
กัด3 เที่ยวเที่ยวที่4
ครับ
หมากัดไป4 เที่ยว
ครับ
ผมแทบจะหมดตัวผมแทบร้องไห้เลยผมก็เลยเอาให้ประธานชุมชนไปทำอาหารแจกชาวบ้านพอดีช่วงนั้นน้ำท่วมเหมือนกัน
ครับ
แบบนี้แหละ
พี่เพทายเลี้ยงไก่เหวินชางได้มานานเท่าไหร่แล้วครับพี่
กับผมได้จากคุณหนุ่ยมาก็
ประมาณ
มัน20 ตัวใช่ไหม
ครับ
แต่ตอนนี้มันร้องอะไรแล้วนะมันร้องเหมือนก็จะไข่แล้วนะ
ครับ
นี่แหละมันร้องมาหลายวันแล้วฮะตอนนี้รู้สึกมันโตไวไล่เขาไล่ปี้ไก่ไข่อยู่
ก็เลี้ยงประมาณ3-4 เดือนนะพี่โอเคพี่แล้วทำไมพี่ถึงเลือกเลี้ยงสายพันธุ์นี้ครับ
พอดีผมดูในคลิปของคุณหนุ่ยครับ
ครับพี่ครับ
ผมก็เลยสนใจ ผมเลี้ยงไก่เบตงก็ยังว่ามันปีกมันไม่ค่อยมี <laughs> มันไม่มีมันเป็นไก่กุดๆยังไงไม่รู้ เดี๋ยวผมก็จะเอามาไฟกับ ไก่เหวินชางของคุณนั่นแหละ
ตั้งแต่พี่เลี้ยงมาพี่ได้ใช้เศษอาหารเหลือจากร้านอาหารนะครับ
ถ้าซื้ออาหารผมไม่ไหวแล้วครับเพราะว่ามันตก400 กว่าตัวนะเป็ดเนี่ยน่าจะได้400แล้วอ่ะเพราะว่าผมเพาะไปเรื่อยๆนะมันพอเราออกลูกมาเราก็เลี้ยงไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ
แล้วก็มันมีไก่ด้วย แล้วเลี้ยงหัวอาหารคุณหนุ่ยคิดดูแล้วกันว่ามันตกวันละก็เป็นกระสอบไหม
ครับ
ตอนนี้ผมตกวันละ50 บาทผมต้องจ่ายค่าน้ำมันเนี่ยค่ารถไปวิ่งไปเอาวันละ4
ครับ
เที่ยวไปกลับอ่ะ50 บาท ไปเอาเศษอาหารเราไม่ได้ซื้อ แต่เราต้องเป็นค่าเดินทางค่าน้ำมันตอนนี้ผมก็เลยเอาไข่เป็ดเนี่ยไข่ได้ผมก็ไปขายมั่งแล้วก็เอาไปให้เป็นสินน้ำใจที่เขาไม่ได้เอาค่าเศษอาหารเราอ่ะเอาไปให้เขาบ้างเพราะว่าเขาใช้
ครับ
ทำของขายใช่ไหมข้าวขาหมูเนี่ยเขาใช้ไข่ แล้วก็พวกผัดกะเพราพวกอะไรพวกนี้ไปแลกกัน
โอ้ ตอนนี้เป็ดและไก่ของพี่เพทายมีทั้งหมดกี่ตัวครับในที่เลี้ยงอยู่ครับ
ผมคิดว่าประมาณ400 กว่าด้วย
400กว่าตัวรวมๆกันนะครับ
ผมไม่ได้ไอ้นั่นผมประมาณนะ
ครับ
เคยเลี้ยงเป็นพันเคยเลี้ยงทีละ2,000ตัวหนุนมันนานตอนเป็นหนุ่มๆมาอยู่ขอนแก่นใหม่ๆนี่แหละ
ครับ โอ้400-500 ตัว เรียกว่าใช้เศษอาหารในการเลี้ยงจากร้านอาหารเลี้ยงอย่างเดียวเลย คือ
เศษอาหารโรงเรียนกับเศษอาหารแล้วก็ไปเก็บที่ตลาดนะต้มแบบเก็บหัวปลาเก็บหัวกุ้งอะไรพวกเนี้ย
ครับ
ที่เราวัตถุดิบที่เราหาได้น่ะแล้วก็ผักมาต้มแบบจับไฉ่ครับแล้วก็เศษข้าวจากโรงเรียน
ครับ
ก็มาผสม
สิ่งที่พี่เพทายจะเสียเงินคือค่าน้ำมันเพียงอย่างเดียวถูกต้องไหมครับพี่
ใช่ ใช่ครับ
ก็คือวันละ50 บาทในการไปเก็บ
50 บาทครับ
ว่าทีนี้ครับ เรื่องการจัดการเศษอาหารนะครับ
อ่า
ที่เหลือในร้านอาหารเนี่ย พี่เพทายมีวิธีการยังไงที่ทำให้ไก่หรือว่าเป็ดมารับประทานได้อย่างปลอดภัยครับพี่เพทายมากที่สุด
เราต้องดู แล้วผักนี่เหมือนกันไอ้ผักอาหารผักเนี่ยผมจะเอาไอ้ผักข้างในมันเนี่ยเข้าใจไหมไอ้ผักไอ้ใบข้างนอกเราจะไม่เอาอย่างกะหล่ำเนี่ย
ครับ
ถ้า จะเอาส่วนที่เป็นข้างใน
ครับ
เพราะว่าเวลาจะฉีดยาเนี่ย มันจะต้องโดนส่วนนอกก่อนจริงไหมใบข้างนอกอ่ะมันจะโดนก่อนมันจะรับยาพูดง่าย
ครับ ครับ
ยังไงแล้วเราก็ดูด้วย แต่ผมไม่เคยโดนสักทีนะแต่เพื่อนก็บางทีโดนแต่ผมไม่โดน
ครับ
ไม่เคยโดนเลยเพราะผมเลือกเอาอย่างนี้ผมเลือกเอาเองเลย
ครับ และ
นั่นแหละผมจะเลือกเอาผักอ่อนๆผักไอ้ที่เราคิดว่าปลอดภัยอ่ะที่ตลาดเนี่ย เวลาเขามาเทเนี่ยไอ้ที่เขามาเทที่รถขยะน่ะก็ไปเลือกเอาเลือกเอาเลือกเอา
ครับ
เราสามารถเลือกเอาเราจะเอาอะไรก็เราก็เลือกเอาแต่ส่วนมากผมจะเอาฟักทองเป็นหลักแล้วก็พวกบวบไอ้เปลือกบวบเปลือกอะไรเนี่ย
ครับ พอพี่ได้มาปุ๊บเสร็จปุ๊บพี่ก็จะเอามาต้มรวมกันก่อนหรือเปล่าครับหรือว่ายังไงครับพี่
เอามาสับนะเอามาสับก่อนเอามาสับสับสับ
ครับ
สับแล้วก็มาต้มเอามาต้มใส่
ทั้งข้าวทั้งผักทุกอย่างมารวมกันในหม้อเดียวกันหมดถูกต้องไหมครับ
ข้าวนี่ใส่ที่หลังเลยข้าวนี่แล้วเวลาไอ้ผักนี่ผมจะต้มไว้ก่อน
ครับ ครับ
ผมจะเอาหัวปลาจะเอาหัวกุ้ง
ครับ
แล้วก็บางทีได้ปลาทะเลปูทะเลอะไรก็เราก็จะเอาแกะแต่กระดองออกมาเพราะว่า ถ้าเราไม่แกะเงี้ยมันก็จะกินไม่ได้
ครับ
อะไรเอามาต้มก่อนต้มแบบจับไชอ่ะ
ครับ
แล้วตอนเย็นเราไปเอาเศษอาหารที่โรงเรียนตอนบ่ายอ่ะไปเก็บเศษอาหารที่โรงเรียนประมาณบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยผมก็จะเอามาใส่แล้วผมก็คลุกเลยเขา
ครับ ฮะ
ผมก็ใส่ถังไว้ใส่ถังให้ถังไว้ถังหิ้วถังสีอ่ะ
ครับ
เย็นพอประมาณแล้วก็เอาไปเทเลย
แล้วทีนี้ครับตั้งแต่พี่ได้รับไก่ไปเนี่ย พี่มีวิธีเลี้ยงวิธีการเลี้ยงยังไงให้ไก่แข็งแรง อันนี้จริงแล้วไม่ได้เสียไก่เลยสักตัวตั้งแต่รับไปเลี้ยงเนี่ย
ประสบการณ์ครับประสบการณ์แล้วเราก็
ครับ
นอนเฝ้า นอนเฝ้าเราฟังเสียงถ้าก็ไม่สบายปุ๊บจับไอ้ตัวที่เป็นหวัดอ่ะ เอายาให้มันกินเลยแล้วอย่างเงี้ยพอก็เป็นตัวหนึ่งเราให้กินเงี้ย ตัวอื่นเขาก็ไม่ติดกันไงเหมือนเราเป็นหวัดน่ะเรากินกันไว้กินยากันไว้น่ะแล้วร่างกายเขาก็มีภูมิต้านทานด้วยแล้วเราก็เดินดูถ้าเขาเป็นหวัดปุ๊บกลางคืนเนี่ยเขานอนเนี่ยเราไปสามารถไปจับเขาได้ถ้ากลางวันเราจับก็ไม่ได้เขาจะหนีเราแต่ผมว่าดีนะมันไม่เป็นนะวิตามินผมก็ไม่ได้ใช้นะเนี่ยตอนแรกผมก็ไอ้นั่นเหมือนกันเมื่อก่อนผมเคยใช้นะผมหมดทุนนะพูดง่ายๆหมามันกัด
ครับ
20,000 น่ะผมก็เลยไม่ลงทุนเป็นยังไงก็เป็นไปอย่างเงี้ย
วัคซีนได้ใช้ไหมครับพี่
ไม่ได้ใช้ครับ
ครับ
วัคซีนไม่ได้ใกล้เลย
เมื่อก่อนเคยใช้วัคซีนไหมครับพี่
ใช้หมดเลยใช้ทุกอย่าง
แล้วเปรียบเทียบกันเป็นยังไงบ้างครับพี่
ผมว่าไม่ต่างกันเลยแต่ผมว่าอันนี้ดีกว่า
ครับ
ไก่ก็เหมือนคนน่ะเขามีภูมิต้านทานของเขาเอง
ครับ
ถ้าเขามีภูมิต้านทานของเขาเองดีเรา
ครับ
ไปให้วัคซีนด้วย
ครับ
เพราะผมเคยให้วัคซีนแล้วมันก็เป็นหวัดเป็นอะไรได้เหมือนกันผมว่าดีนะ
ครับ
ผมก็ยังว่าเอ๊ะวิตามินกูไม่ได้ให้แบบเขาไก่กูได้นั่นไหม มันก็ไม่นั่นเลยมันก็อ้วนมันอะไรดี
ครับ
แล้วไก่ไข่เนี่ยที่ผมเลี้ยงอ่ะ
ครับ
คนที่เอามาให้ชมรมเอามาให้นะเขาบอกว่าต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้
ครับ
ก็เรื่องมากนี้ผมไม่เลี้ยงดีกว่าผมเคยเลี้ยงเป็นพันๆตัวผมก็เลี้ยงมาแล้ว
ครับ
แล้วผมไม่ได้ให้หัวอาหารมันก็ไข่
ครับ
แต่มันอาจจะไข่น้อยหน่อยหรือไข่ไม่เป็นในนั่นนะ
ครับ เลี้ยงในระดับ 500 ถึง 1,000 ตัว เสียเงินแค่ 50 บาท แค่ค่าน้ำมันอย่างเดียวเนี่ย มันคุ้มค่ามากเลยนะครับ จะแนะนำยังไงกับเพื่อนๆเกษตรกรที่ สนใจที่จะเลี้ยงแบบนี้บ้างครับ
ผมว่าร้านอาหารน่ะเราไปถามก็เลย
นะฮะ
ว่ามีเศษอาหารเหลือไหมครับผมจะเอาถังมาไว้ผมก็จะถามแบบนี้แหละ
ครับ
แล้วบางทีเขาเห็นเรามาเอาเศษอาหารเขาก็บอกเอาถังมาไว้ร้านเขาบ้างสิเก็บไปเขายิ่งชอบแล้วก็มีสินน้ำใจเอาไข่เอาอะไรสมัยก่อนนี่ผมเอาเป็ดไปให้เขาเลยนะ
ครับ
เอาเป็ดไปให้เขาเวลามีเทศกาลผมเอาเป็ดไปให้เขาทำกินเลยแต่นี่ผมเอาไข่เอาไข่ที่ผมมีรายได้ที่มันนั่นแหละผมเอาไปให้เขา
ครับ ซึ่งตรงเนี้ยผมมองอย่างนี้พี่เพทายครับ คือร้านอาหารเนี่ยมีเยอะแยะที่เขาเอาเศษอาหารเนี่ยทิ้งไปเปล่าๆเลย
ใช่บางทีผมไปเห็นน่ะผมไปเก็บไอ้ของขยะน่ะผมไปเห็นแล้วเอ๊ะร้านไหนเอามาทิ้งไว้ร้านไหนทิ้งผมจะคอยสืบแล้วผมก็ไปคุยกับเขาเลย
ครับ ไม่ต้องมาแย่งกันเลยในเรื่องของเศษอาหาร เพราะว่ามีร้านเยอะมากนะฮะ เหลือเฟือมากนะพี่นะฮะ
ใช่ใช่
ฮะ
มันเหลือทิ้งเขามีทุกวัน
ตรงนี้มันเป็นไอเดียสำหรับเพื่อนๆเกษตรกร เวลาเขาอยากเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะฮะ โดยที่ต้นทุนต่ำที่สุดละ จริงๆอาหารมนุษย์เนี่ยกินเนี่ย มนุษย์กินได้เติบโตได้เนี่ยมันก็มีคุณค่าในตัวของมันนะฮะ เราก็ได้ผลผลิต เรามีต้นทุนต่ำ เราก็ได้ผลผลิตอาจจะน้อยกว่าที่ใช้หัวอาหาร แต่ว่ามันก็ยังคุ้มค่ากว่ามากๆนะฮะโดยรวมแล้วนะครับ
ดีใจมากเลยครับที่วันนี้มาสัมภาษณ์ผมทำแบบคุณหนุ่ยไม่ได้หรอกครับที่ไก่ที่จะต้องเอาขาเอานั่นมารัดขารัดอะไรเนี่ย
ครับ <laughs> ครับพี่ มันละเอียดเกินไป
ผมทำไม่ได้
ครับ
ผมจะว่าโอ้โหคุณหนุ่ยนี่ไม่ธรรมดาเลยแล้ววันนี้ผมดีใจมากเลยที่คุณหนุ่ยมาสัมภาษณ์ผม
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่เพราะผมเห็นพี่ทำแล้วมันถ้าไม่มีประสบการณ์ทำไม่ได้นะฮะ
ครับ
ต้องบอกอย่างนี้
ใช่ต้องใจรักด้วยต้องมีใจครับ
คือถ้าปล่อยอย่างเงี้ยมันใช้เซนส์นะแล้วผมดูแลไก่เงี้ยผมเดินเข้าไปโรงไก่เนี่ยผมรู้เลยดีไม่ดีเป็นแบบเนี้ยอีกหน่อยนะโคตรไก่จะเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยฮะ
ผมก็เหมือนกันนี่ถ้าผมนะของผมนะถ้าไม่เป็นแอ่งกระทะนะที่ไม่เป็นแอ่งกระทะเนี่ยมันจะดีกว่านี้เลย
ครับ ครับ ในอนาคตพี่เพทายจะขยายไก่เหวินชางเพิ่มเติมไหมครับอะไรกันนะครับ
ขยายครับผมว่าจะโละไก่ป่าออกเพราะว่าไก่ป่านี่มันจะมีปัญหาแล้วมันจะไปปี้มั่วไปหมดแล้ว
ขอบคุณพี่เพทายมากครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณหนุ่ยสวัสดี
ครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆเกษตรกรมากครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับผมคิดว่าเพื่อนๆพี่ๆนะครับคงได้ไอเดีย จากพี่เพทายไม่มากก็น้อยครับแล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อๆไปครับขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆเกษตรกรมากครับขอบคุณครับ